เราจะพาไปดูฝั่งนี้มา เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ Come on หมุนไหม เดี๋ยวจะพามาดูฝั่ง วันเกิดลูกชายใช่ไหม วันเกิดลูกชายใช่ไหมวันนี้น่ะเมื่อ เนี้ย อากาศดีมาก กี่โมงแล้วฝั่งโน้นแสงดาวมืดยัง ฝั่งนี้ บ่าย ด้วย น้อยหนึ่ง อากาศดีมากเลยอ่ะวัน Happy Birthday ให้ลูกชายด้วยนะแสงดาว Happy Birthday ให้ลูกชายด้วยเด้อ เราจะพาไปดูฝั่งนี้มา เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ Come on หมุนไหม เดี๋ยวจะพามาดูฝั่ง มาถอนกระเทียม วันเกิดลูกชายใช่ไหม วันเกิดลูกชายใช่ไหมวันนี้น่ะเมื่อ Pull the um garlic มาถอนกระเทียมเนี่ยเนี่ยต้นกระเทียม มันแก่แล้วด้วย น้อยหนึ่ง อากาศดีมากเลยอ่ะวัน แสงดาว เพราะว่ามาถอนกระเทียม ฮัลโหล ฮัลโหล ทำงานไปด้วย ทำงานไปด้วย คุยไปด้วย วันนี้แหละเห็นโพสต์อยู่ โพสต์ที่ไป happy birthday ขอบใจจ้า ขอบใจจ้าแสงดาว ถอนหญ้าไปด้วยเนาะทำงานไป ถอนหญ้า คนถอนหญ้าเนาะแสงดาว สบายดีไหมน้อง Hello, hello, แสงดาว how are you? I come to pull the um garlic. มาถอนกระเทียมเนี่ยเนี่ยต้นกระเทียม มันแก่แล้ว ทำงานไปด้วย ทำงานไปด้วย คุยไปด้วย วันเกิดลูกชายใช่ไหม วันเกิดลูกชายใช่ไหมวันนี้น่ะโม่สวยเลย คนถอนหญ้าวันนี้นะ ได้กี่โมงแล้วฝั่งโน้น ทำงานไปด้วย ทำงานไปด้วย คุยไปด้วย พี่มาถอน ถอนกระเทียม วันนี้ ไม่ได้อาจจะไม่ได้นั่งเฝ้านะ Happy birthday ให้ลูกชายด้วยนะแสงดาว Happy birthday ให้ลูกชายด้วยเด้อ โอ้ สามโมง ได้ยินไหมได้ยินพี่พูดอยู่เนาะ พี่ทำงานไปด้วยเด้อ ทำงานไปด้วย ทำงานไปด้วยคุยไปด้วย ทำงานไปด้วย ทำงานไปด้วยคุยไปด้วย มาถอนกระเทียม มาถอนกระเทียม นี่น่ะต้องทำงานไปด้วย แป๊บหนึ่ง ไม่สวยไม่สวย คนอุ๊บ คนถอนหญ้าวันนี้ไม่ ไปด้วย น้อยหนึ่ง อากาศดีมากเลยอ่ะวัน เราจะพาไปดูฝั่งนี้มาเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ Come on หมุนไหมเดี๋ยวจะพามาดูฝั่ง แดด สวยจังคนถอนหญ้า <laughs> จับได้จ้าคนถอนหญ้าคนถอนหญ้าแสงดาว เพราะว่ามาถอนกระเทียม ฮัลโหลฮัลโหลนี่น่ะต้องทำงานไปด้วย แป๊บหนึ่ง ไม่สวยไม่สวย คนอุ๊บ คนถอนหญ้าวันนี้ไม่น่ะต้องทำงานไปด้วย แป๊บหนึ่ง ไม่สวยไม่สวย คนอุ๊บ คนถอนหญ้าวันนี้ไม่ นี่น่ะต้องทำงานไปด้วย แป๊บหนึ่ง ไม่สวยไม่สวย คนอุ๊บ คนถอนหญ้าวันนี้ไม่